การพนันจะได้ผลก็เนื่องจากดวงหรือโชคของท่าน แต่ความสามารถนั้นก็สามารถเปลี่ยนให้มันเกิดผลได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดมีสติในการเล่น ใจเย็นๆ รู้จักพอ ท่านจะประสบผลแน่นอน เอาละครับ เปิดเกมด้วยที่ทาง player ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการลองห้องนะครับ ผมจะเล่นไปทาง player ก่อนนะครับ เพื่อลองห้องแรกนะครับ เพราะเนื่องจากไม้ ที่ผ่านมาเขาออกแดงไปแล้วนะครับ ผมจะลองแทงทาง player ดูนะครับ1แต้ม0แต้มนะครับ เรา6แต้ม เขา1แต้ม เรียบร้อยครับ บวกมาแล้วครับผมเป็นไงกันครับ เดี๋ยวไม้ต่อไปผมจะเริ่มเล่นตามสูตรนะครับ สูตรเขาบอกให้ผมแทงน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นสูตรส่วนตัวของผมเองนะครับ ย้ำท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแทงที่น้ำเงินเลยนะครับ แล้วเราจะดูกันว่ามันจะออกอะไรนะครับ เรามาลุ้นกันเลย ลุ้นไปพร้อมกัน เปิดมาแล้ว7แต้ม เรียบร้อยครับ บวกมาแล้วครับ โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูไม้ต่อไปของผมนะครับ ว่าผมจะเล่นไปทางอะไร แต่ผลจากการวิเคราะห์นะครับ ผมเนื่องจาก ดูแล้วว่าน้ำเงินมันออกมา2แล้วนะครับ ผมจะเล่นไปทางฝั่งแดงนะครับ แล้วสูตรของผมก็บอกให้แทงไปทางฝั่งแดงนะครับ ผมจะเริ่มแทงไปที่แดงนะครับ เนื่องจากแดงมันเสียค่าน้ำนะครับ ผมจะแทงเป็นเศษหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ว่ามันจะออกอะไร เปิดแล้วนะครับ6แต้ม เขา7นะครับ เรา2แต้ม เรียบร้อยครับ8ครับผม โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันไม้ต่อไปนะครับ เราจะเล่นไปทางน้ำเงินนะครับ เนื่องจากไม้ที่แล้วออกแดงนะครับ สูตรบอกให้แทงน้ำเงินนะครับ ในการเล่นของผมมีทั้งสูตรแล้วก็ด้วยการใช้ทักษะส่วนตัวด้วยนะครับ ในการเล่น ผมจะแทงไปทางน้ำเงินนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับเล่นพวกนี้นะต้องใจเย็นๆนะครับ เราจะ ใจร้อนไม่ได้นะครับ เปิดไพ่แล้วนะครับ3แต้มเขาบอดนะครับ เรา9นะครับโอ้โห9แต้มครับทายเกมไม่เป็นไรนะครับทายเกมเงินก็ยังอยู่ที่เรานะครับ เดี๋ยวเราจะ ย้ำไปทางฝั่งน้ำเงินอีกรอบนะครับ เราจะลองแทงไปทางน้ำเงินดูอีกรอบนะครับ เพราะว่าเขาออกทางทายเกมแล้วเราจะย้ำไปทางฝั่งน้ำเงินนะครับ เอาละครับเริ่มต้นการเปิดไพ่แล้วนะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะออกอะไร7แต้มครับ เห็นไหมโอ้เรา4แต้มเขา9โอ้ตานี้แพ้ไม่เป็นไรนะครับออกแดงโอเคครับไม่เป็นไรนะครับ การพนันมันมีได้มีเสียนะครับแต่ผมจะย้ำไปที่ทางของน้ำเงินอีกรอบนะครับ เพราะว่าออกแดงไปแล้ว2ไม้นะครับผมจะย้ำไปทางฝั่งน้ำเงินอีกรอบหนึ่งจะเป็นการทบไปเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับ เริ่มกันแล้วนะครับ เปิดไพ่ เอาน้องเป็นไร <laughs> 2แต้มนะครับ ทายเกมอีกแล้วนะครับโอ้ไม่เป็นไรนะครับเงินยังอยู่ที่เรา ตอนนี้คือออกทายเกม2แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนแนวไพ่นะครับเราจะ เน้นย้ำไปทางที่เดิมอีกรอบนะครับเราจะทบไปฝั่งเดิมเลยนะครับ สูตรตามสูตรแน่นอนครับ เราจะเน้นย้ำไปทางน้ำเงินเลยนะครับ ตอนนี้ผมมั่นใจมากว่า มันต้องออกน้ำเงินแน่นอน เริ่มกันแล้วนะครับ เปิดไพ่มาที่0นะครับ เรา5แต้มเขาบอดนะครับ เรา2แต้ม เรียบร้อยครับเขาบอดบวกมาแล้วครับ 1,000 บาท เป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้ สูตรก็บอกให้แทงไปทางของน้ำเงินอีกรอบนะครับ ผมก็จะย้ำไปทางของน้ำเงินนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะออกอะไรนะครับเริ่มแล้วนะครับ เปิดไพ่ปุ๊บ6แต้ม เราบอร์ดเหมือนกันนะครับเราเรียก6เข้ามา6ทายเกมอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ออกทายเกมเราจะเปลี่ยนฝั่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ออกทายเกมไปทั้งหมด3แล้วนะครับ เมื่อกี้เราแทงทางฝั่ง player เราจะเปลี่ยนไปทางของ banker นะครับ เราจะทบไปทาง banker อีกนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะออกอะไร เปิดแล้วนะครับเรา6เขา2เขา2แต้ม เรา3แต้ม เขา2แต้มนะครับ เรียบร้อยครับบวกมาแล้วเป็นไงกันบ้างครับ เดี๋ยวไม้ต่อไปผมจะขอไม่ลงนะครับเพราะว่าการเล่นพวกนี้นะครับเราไม่จำเป็นว่าจะต้องลงทุกไม้นะครับไม้ไหนไม่มั่นใจเราไม่ต้องลงนะครับ เราจะดูเชิงของ ทาง อันนี้นะครับว่ามันจะออกอะไรวะ เอาละครับเราจะดูว่าในเชิงของเกมนี้มันจะออกในรูปแบบไหนนะครับ7 4โอ้โห9นะครับออกไปทาง banker นะครับ งั้นตานี้ ผมจะเริ่มแทงไปทาง player นะครับ จะเป็นการทบไปทางฝั่งของ player เลยนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ออกทาง banker ไปแล้ว2ไม้นะครับผมจะทบไปทาง player เลยนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะออกอะไรนะครับ แวะไอแป๊บหนึ่ง เอาละครับเปิดมาแล้ว1 2กับ1 1แต้มเท่านะครับเราเรียก5นะครับ เรียบร้อยครับเขา1แต้มเรา5แต้มบวกมาแล้วนะครับ ตาต่อไปสูตรเขาบอกให้ผมแทงไปทางน้ำเงินนะครับผมก็จะเล่นตามน้ำเงินนะครับ ทบไปเลยนะครับทางน้ำเงิน เอาละครับเรามาเปิดไพ่กันแล้ว9นะครับ เรา3แต้มเขา0แต้มอยู่นะครับเรียกเข้ามาเรา8แต้มนะครับ เรียบร้อยครับบวกมาอีกแล้วโอ้โห เป็นไงกันบ้างครับกับสูตรการเล่น เดี๋ยวไม้ต่อไป ผมจะย้ายไปแทงทางฝั่งของแบงเกอร์นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับ ใส่ไปเลยแบงเกอร์นะครับ เริ่มกันแล้วนะครับ มาแล้วครับ6แต้มขอ2นะครับ ขอ3แต้มเราเหลือแต้มเดียวนะครับ เขาบอดนะครับ เรียบร้อยครับเรา8แต้มเรียบร้อยนะครับบวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสูตรนะครับเดี๋ยวไปฟังกันช่วงท้ายเกมเลยนะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่นบาคาร่าตามสูตรนะครับอันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้เล่นเป็นประจำนะครับ ถ้าท่านใดสนใจกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแถมผมจะนำเข้ากลุ่มส่วนตัวของผมฟรีด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของอาเฟยด้วยนะครับ